ขออนุญาตการขยับนะครับ
ฟ้าเคียงตะวันนะครับผม 10:50 ครับ หมู่ลุงหลอดอยู่บ้านคุ้มนะครับ นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นครับ อ้าว ลุงหลอดขออภัยนะครับ บั้งไฟขึ้นลุงหลอดลืมกดนะครับ นึกว่ามันกดแล้ว เว้าอยู่ผู้เดียวนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมากๆ นะครับ บั้งไฟบั้งนี้ขึ้นไปลำดาบ ลำดาบ แล้วก็เข้าเมฆไปเลยนะครับ บ่ยังทันได้เห็นยอดเห็นคอนะครับผม ลอยผ่านไปครับ หาอีก 210 ก็ได้เกิบนะครับผม คันมันเบาได้ก็มีโอกาสนะครับ ก่อนจดจ้องไว้นะครับ ตอนนี้บ่ยังเห็นเพราะมันเข้าเมฆไปแล้วนะครับผม การลำดาบเบิ่งหั้นครับ อ๋อ บัก โอ้ย ผ่านแล้วนะครับผม โคตร
เอาฟ้าขาวสีแจ้งพี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นหางเบิ่งขาวสีแจ้งนะครับ
โอ้ย พลาดท่าเสียทีแล้วนะครับ บ่ได้อยู่สูงครับ
เลยนะครับ ออกมาแล้ว
มัน
ตอนนี้กำลังไปลอยครับ 45 คะแนนเท่านั้น
โอ้ย ผ่านแล้วผ่านเลยครับ มันจบแล้วแฟรงค์ รอเวลาจริงครับ
ลดระดับ ตามลงมา
ตามลงมา ตึม เสียงดังสนั่น
250
250 ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ